สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand กติกาศึกรักสังเวียนล้าน คู่รักผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 คู่รักนักสู้ โดยมีคู่รักของตัวเองเป็นตัวประกันอยู่ในหลุม ถ้าตอบคำถามไม่ได้ คู่รักของคุณต้องตกลงไป ถ้าคู่รักผู้เข้าแข่งขัน เอาชนะคู่รักนักสู้ทั้ง 10 ได้ รับเงินรางวัลแจ็คพอต1ล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัล1 ล้านบาทจากการสนับสนุนของไส้กรอกไก่ตา BKP ครับ และเรายังอยู่ในเทปพิเศษนะครับที่เรียกว่าศึกรักสังเวียนล้านครับ วันนี้กลับกันนะครับสุภาพบุรุษจะมาเป็นคนตอบสุภาพสตรีจะมาเป็นตัวประกันมาลุ้นกันเลยว่าคู่เข้าแข่งขันของเราจะทำได้ดีแค่ไหนคุณเจมส์เรืองศักดิ์และคุณก้อยนัชชาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามความรู้สึกกันก่อนตอนนี้พอเปลี่ยนหน้าที่กันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก้อยว่ายืนตรงนั้นตื่นเต้นกว่านะคะ
แล้วเราตอบไม่ได้ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเรายังตอบได้นะฮะแล้วเราตอนนี้ต้องปิดปากเงียบเลยยืนรับสภาพอย่างเดียวคุณเจมส์นะฮะ
ค่ะ ปิดปาก ยืนลุ้น
ตื่นเต้นคนละแบบ มันไม่ได้กลัวคำถามนะมันกลัวจังหวะที่มันช็อตอ่ะ
เดี๋ยวมันนึกไม่ออก
เออมันอย่าช็อตนะอย่าช็อตนะคิดอยู่แค่
มัน มี
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเลย
ใช่ครับ
แล้วเรามีตัวประกันนี่เป็นภรรยาของคุณด้วยนะฮะทำตกลงไปนี่เสียหายเลย เอาละครับและคุณเลือกการดวลครั้งแรกกับคุณเจมส์
ครับผม
นะฮะเห็นบอกว่าทำไมนะเวทีนี้ต้องมีเจมส์เดียว
ถูกต้องครับเขาฉายาเขาเจมบ้าพลัง เพราะนั้นเปิดรายการมันๆต้องเอาเขามาขึ้นมาเลยแหละ
ดู เอาขึ้นมาเลยคนแรกเลย
คนแรกเลย
คุณเจมส์พร้อมไหมฮะทางนั้นน่ะ
แล้ว
สบายมากครับ
เห็นบอกอยากกลับบ้านเร็วด้วย
พอดีอยากกลับบ้านเร็วแต่ว่าพอดูโจทย์แล้วอ่ะพี่เจมส์กลับบ้านดีกว่า
โอ้โห นี่บัฟกันตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
อ่ะ งั้นเราอย่ายอมแพ้พร้อมนะครับ
อ่ะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับเจมส์เรืองศักดิ์ก้อยนัชชาครับ ยังอยู่ในก้าวแรกสู่เงินล้านของคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะครับส่วนเจมส์กิจเกษมสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะมาดวลกันต่อเลยครับคำถามต่อไปเป็นของเจมส์กิจเกษม20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชายหญิงที่ได้มั่นกันแล้ว นึกอะไรได้พูดออกมาครับชายหญิงที่ได้มั่นกันแล้ว
คู่มั่นครับผม
ถูกต้องครับ โฟกัสนี่ยืนแบบงงเลย
พี่ตอบไม่ได้หันไปตีแล้วนะ
ยืนทำหน้าเหมือนทำไมไม่ตอบอ่ะ
รู้ว่าเขารู้แกล้งอ่ะ
รู้จริงเปล่า
ฮะ
ทำหน้าเหมือนไม่รู้
หน้าอย่างผมเนี่ยมีไม่รู้เหรอครับพี่เล็ก
อย่าเยอะ กลัว
อันนี้รู้แล้วแต่ว่าพอดีรอบที่แล้วผมโดนน้องเขาแกล้งบ่อยไง
ฮะ
ขอคืนสักทีนึง
ถ้าตอบได้ห้ามถามเดี๋ยวหอมแก้มเลย
แน่ พยานมีนะมีนะ
กี่คำถามนะ
ห้า
พี่หอมด้วย
เกี่ยวอะไรกับเขา
พี่ไม่ถามคนอยู่ข้างๆพี่เลยเหรอครับ
ไม่ต้องนี่จ้างมา
คุณหนูเล็กตอบอย่างนี้บ่อยๆระวังนะฮะคุณจะตกตั้งแต่ข้อแรกเลย เอาละครับกลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์กันบ้าง20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ชายและหญิงที่สมรสกัน
คู่สมรสครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษม20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คู่วิวาท
คู่กัดครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเจมส์เรืองศักดิ์เลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่เข้าแข่งขันกัน
คู่แข่งครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เพื่อนสนิท
คู่ซีครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหท่าเยอะมากจริงๆกลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์กันเลย20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ เพื่อนที่ถูกคอถูกใจกัน
คู่หูครับ
ถูกต้องครับ อ้าวมีท่าไม่แพ้กันแล้วตอนนี้ เริ่มมีท่า
ตามมาแล้ว
กลับมาที่เจมส์กิจเกษม20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สามีหรือภรรยา
คู่ชีวิต
ถูกต้องครับ คุณพยายามจะตอบหรือพยายามจะร้องอะไรสักอย่างไหมฮะ
อยากให้คนข้างหน้าเขารู้
รู้ว่าอะไรฮะ
รู้ว่าคู่ชีวิตเนี่ยผมมามีแล้วนะ
เอาให้ไม่ตกก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ คนสนิทที่รู้ใจและไว้วางใจได้
คู่ใจครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ร่วมคิดหรือร่วมปรึกษาหารือที่สนิทสนมและรู้ใจกันดี
เดี๋ยวต่อยเลย
เดี๋ยวก่อน ทุกคนครับ
ไปครับ
มันถึงเวลาแล้วนี่ฮะ
เร็วหอมเลยหอมเลย
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ New Vios Exclusive แป้งเด็กจอห์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso Laurier Soft and Safe แบบกลางคืน แบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่ม Nestle Pure Life
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งแรกของคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะครับกลับมาที่เจมส์กิจเกษม 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ร่วมคิดหรือร่วมปรึกษาหารือที่สนิทสนมและรู้ใจกันดี
คู่คิดครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวต่อยเลย
โฟกัสหันไปบอกอะไรนะเดี๋ยวต่อยเลย
ต่อยเลย
เฮ้ยนี่ฮาแล้วนะ อีกอันเดียวได้หอมแก้มแล้วนะ
โอ้มีทวงกันด้วย กลับมาที่คุณเจมส์เรืองศักดิ์กันเลย 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 3 ครั้งกับคำถามนี้ครับหญิงและชายที่อยู่ร่วมกันฉันผัวเมีย
คู่ครองครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมมาลุ้นกันว่าจะตอบได้หรือไม่ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คู่ต่อสู้ที่เคยขับเคี่ยวกันมา
คู่ปรับครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์ครับ 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 3 ครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่เป็นหรือเคยเป็นศัตรูกัน
คู่อริครับ
ถูกต้องครับคู่อริ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ของประจำบ้านเมืองหรือที่มีมาพร้อมกับบ้านเมืองถือเป็นของที่มีค่ามาก
คู่บ้านคู่เมืองครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวก่อน ทุกคนครับ
ไปครับ
มันถึงเวลาแล้วนี่ฮะ
เร็วหอมเลยหอมเลย
ยังอยากอยู่ ยังอยากอยู่ต่อนะ
เป็นการเพิ่มกำลังใจให้เขาหน่อยเอาละครับตอบได้ไปแล้วกลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์กันบ้าง
ครับ
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้แสดงเป็นตัวพระเอกและนางเอกในละครหรือลิเก
คู่พระคู่นางครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมกันบ้างครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชายหญิงที่สมเป็นคู่ครองกัน
ฮะ
ชายหญิงที่สมเป็นคู่ครองกัน
อ้าปากวอ
คู่สร้างคู่สม
ถูกต้องครับ โฟกัสยืนแบบยืนบิดไปบิดมาเหมือนคนอยากเข้าห้องน้ำมากเลย
มันรู้สึกแบบว่ามันแบบมันเย็นข้างใต้อะค่ะ
เนี่ย
เย็น
มันเย็นวูบไปเลยใช่ไหม
เย็นปุ๊บๆเลยอะ
แล้วคนข้างหลังเขาก็ทรมานคุณได้ดีมากเลยนะฮะกลับมาที่คุณเจมส์เรืองศักดิ์กันเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ คำนี้มีความหมายว่าคู่มั่น
คู่ตุนาหงันครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ยอมไปเลย ยอมไปเลย
คู่ตุนาหงันนะครับโอ้โหถูกต้องครับเอาล่ะ
ฮะเอาใหม่ไม่เป็นไรผมว่าคำต่อไปน่าจะ
ถือว่ายากใช่ไหม
ถือว่ายากครับ
ต่อไปเป็นของคุณใช่ไหมเอาละสิ
ครับผมครับ
เอาละจะตอบได้หรือไม่ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นครีมเทียม Coffee Dreamy Samsung Galaxy Tab S2
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งแรกของคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะครับเจอกับคุณเจมส์กิจเกษมอยู่ดวลกันมาหลายคำถามก็ยังตอบได้ลีลานี่ไม่เป็นรองกันเลยเอาละครับมาเริ่มดวลกันต่อเลยดีกว่าพร้อมนะฮะเจมส์
ครับผม ครับผม
มาลุ้นกันว่าจะตอบคำถามนี้ได้หรือไม่20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับป้ายสัญญาณจราจรนี้หมายความว่า
อะไรนะ มันคืออหย่างนอ หยุดครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับกลับมาที่คุณเจมส์เลืองศักดิ์กันเลย20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ป้ายนี้หมายความว่า
ให้ทางครับ
ถูกต้องครับ
ของประจราจรตายแล้ว
เป็นการวอร์มกันก่อนเดี๋ยวจะตื่นเต้นเกินไปเอาละครับตั้งสติให้ดีครับเจมส์กิจเกษม20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ป้ายนี้หมายความว่า
ห้ามเลี้ยวซ้ายครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับป้ายนี้หมายความว่า
ห้ามเข้าครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ห้ามเสียบเฮ้ยไม่ใช่สิ ห้ามสลับก็ไม่ใช่ด้วยนะ
เอ้ย
ห้ามแซง
ถูกต้องครับ
ห้ามเสียบอะไรอ่ะบัตรมีที่ไหนเนี่ยเขาป้ายจราจรห้ามเสียบเปล่า
หนอ
นี่ตอบเอาฮาอย่างเดียวเลย
ครับเอาฮาครับผมณจุดนี้
โอ้โห กลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์กันเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ห้ามคนครับ
ถูกต้องครับ
ช็อตแป๊บโอ้โห
มีนิ่งไปสักพักหนึ่งนะฮะแล้วค่อยๆตอบมาว่าห้ามคนนะครับกลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ห้ามหยุดรถครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหแต่ละข้อนี้ลีลาเยอะจริงๆกลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ห้ามจอดรถครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหตอนนี้นี่ ต้องนึกกันเลยว่าป้ายสัญญาณจราจรแบบนี้เคยเจอและหมายความว่าอะไรนะครับเอาล่ะคิดดีๆกลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ห้ามใช้เสียงครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ห้ามรถบรรทุกครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่เจมส์กิจเกษมครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ห้ามรถจักรยาน
ถูกต้องครับ เอาละครับกลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์กันบ้างครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ห้ามรถยนต์ครับ
ถูกต้องครับ ตอนนี้ในการดวลครั้งแรกนะครับทั้งสองเจมส์ผ่านกันไปแล้ว30 ข้อครับ
มาอีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะ
กลับมาที่เจมส์กิจเกษมกันต่อเลย20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ฮะ
ป้ายสัญญาณนี้หมายความว่า
ห้ามรถ3 ล้อห้ามรถยนต์3 ล้อ
ถูกต้อง
โอ้โห
ไม่รู้จริงๆป่ะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันมีโผล่มาตัวหนึ่งโดดมาตัวหนึ่งเลยทำให้สลับคำผิดไงแต่เห็นป้ายน่าจะประมาณนี้แหละ
โอ้โห ตอนแรกบอกว่าห้ามรถ3ล้อยังไม่ครบนะเพราะต้องรถยนต์3ล้อ
ยังไม่ครบต้องมีคำว่า รถยนต์ใช่ครับผมเลยแบบเอ๊ะมันตกคำอะไรไปหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อาการเริ่มออกมาแล้วนะครับตอนนี้กลับมาที่เจมส์เรืองศักดิ์ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ป้ายสัญญาณจราจรนี้หมายความว่า เร็วครับ
ห้าม ชิดซ้าย
ไม่ใช่ครับ
จอด
เร็วครับผ่านได้นะครับผ่านได้นะครับผ่านครับกลับมาที่เจมส์กิจ
ผ่านครับ
โอ้ย
เกษมครับ ป้ายจราจรนี้หมายความว่า
ให้ อะไรไป ให้
เร็วครับเร็วครับพูดอะไรออกมาแล้วครับเร็ว
ห้ามได้ห้ามห้าม
ไม่เร็วครับ
ห้ามห้ามข้าม
หมดเวลา
มันไม่รู้ตัวอะไรมันขาดอยู่ตัวเดียว
ให้ชิดซ้าย
ให้ชิดซ้าย
อ๋อชิดซ้าย เมื่อกี้ห้ามมัน
นี่
ไปขับขี่ได้ไง
เดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยว
นี่คุณไม่ฟังคุณเจมส์เรืองศักดิ์เขาพูดมาแล้วว่าห้ามชิดซ้ายซึ่งไม่ใช่เขาโยนกลับมาคุณให้อะถูกแล้วแล้วคุณไม่พูดต่อเอง
ให้ เมื่อกี้ผมมีคำว่าซ้ายมีคำว่าให้แต่ตรงหน้าดอเด็กผมงงว่ามันจะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างผมคิดไม่ออกอะ
โอ้โห
ฮะ
ไอ้ลงแทนหน่อยได้เปล่า
โอ้ย
ลงแทนหน่อยได้เปล่า
ลงแทนได้แต่เกมอะเขาให้ลงเอง
และผู้ชนะในการดวลครั้งแรกได้แก่คุณเจมส์เรืองศักดิ์ครับ โอ้ย
Yes
โอ้แต่ถือว่า
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆมันตกสละไปหน่อยฮะ
เจมส์กิจเกษมก็ทำได้ไม่เลวเลยนะฮะโอ้โหขาดไปแค่คำเดียวอ่ะ
ครับผมนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงแต่นี่แปลว่าทำให้เรารู้ว่าเวลาเล่นเกมแบบนี้มันต้องใช้หัวใช้สติสูงมากๆครับผม
ใช่ต้องใช้แบบสมาธิด้วยเยอะเลยและตอนนี้โฟกัส
ฮะ ใช่ครับ
มันเป็นความจริงแล้วครับ ไม่ได้หลอกคุณอีกแล้ว ยืนดีๆยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
ยังโอ้โห
นี่ถ้าลงไปจริงๆนี่จะร้องดังไหม
ไม่หรอก
ไม่ร้องอ่ะใจเย็นๆ
เหรอ เธอ
เสียวเหรอเสียวเหรอ
โอเคป่ะมองตาได้ไหม
อย่ามายุ่งกับฉัน
ยืนดีๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
ไม่น่าเชื่อว่าความกลัวทำให้คนเนี่ยก้าวร้าวได้ขนาดนี้ แต่เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมนะ
ดูเหงื่อดิ
อะไรมองตากันก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนมองตากันก่อน
คราวที่แล้วจำได้ไหมว่าคุณเป็นคนเลือกให้เขาตกลงไป
ไม่ก็รักถึงหยอกเล่นไง
รักหลอกที่หยอกเล่น
แล้วคุณล่ะคุณเจมส์
ผมนี่ตัดเต็มเลย <laughs> ทำอะไรเต็มที่เลยครับผม
พร้อมที่จะตกลงไปหรือยังครับโฟกัส
พร้อมค่ะ
เธอพร้อมแต่เราไม่พร้อมอ่ะ
ที่จริงเป็นคนเล่นนะก็จะมีความกดดันในแบบที่แบบเป็นคนเล่นอยู่แล้วแต่พอไปยืนตรงนั้นจริงๆอ่ะมันตื่นเต้นกว่าตัวประกันตื่นเต้นกว่าเยอะเลยเพราะมันไม่รู้แบบว่ามันจะแบบไปเมื่อไหร่ <laughs> พี่เจมส์ก็ ทำดีที่สุดแล้วค่ะ น่ารัก
และวันนี้เราก็มี gift set จากไส้กรอกไก่ตรา BKP มอบให้กับคนน่ารักอย่างโฟกัสด้วยนะครับ
เอาละครับมาดูกันครับว่าค่าหัวนะครับของเจมส์กิจเกษมคือเท่าไหร่ครับ เสียไป1ตัวช่วยได้เงินสะสมมา100 บาทครับ
ไม่คุ้มเหนื่อยเลย
เอาละครับผู้ต่อไปจะเป็นใครต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปครับวันนี้ต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus Laurier ครีมเทียม Coffee Dreamy แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ตา BKP ครับ มาเป็นกำลังใจให้คุณเจมส์เรืองศักดิ์และคุณก้อยณัชชาได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
หมายเลข9ครับ
หมายเลข9ครับ
เกมเจอจอร์จ
เป็นไง
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครจะจอด
เน่
พร้อมค่ะ
ไป